ครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ของเช่นนั้นครับมาต้มไก่สู่พี่น้องกินนี่ใส่สมุนไพรแซ่บๆนี่ครับโอ้โหหนาวกำลังเดือด เดี๋ยวไก่มาลงด้วยครับบัดนี้เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยหนาวกำลังเดือดหอมห่วยๆกินข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอ้พี่น้องแซ่บครับมื้อนี้เดี๋ยวจะมาสู่กินคือเก่าละครับ ของเช่นนั้นครับสมุนไพร108ครับผม มามาพี่น้องมานี่ต้มไก่สิโอ้คักเนี่ยพี่น้องเอ้ย ต้มไก่แซ่บๆตอนนี้ไงไก่บ้านนะพี่น้องมาจากบ้านตำหุ้งพร้อมนี่ครับ เอาไปได้อย่างตำแตงตำหุ้ง มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินน้ำกันครับต๋อง Channel ครับ กับแซ่บครับผม ครับมาแซ่บน้ำกัน
กับพรีเซนเตอร์ตัวคนใหม่ครับผม
โอ้เป็นไงน้องโก้แซ่บปะครับ สุดยอดสมุนไพร108ด้วยครับเนี่ย มาจากฝั่งลาวครับโอ้ คำใหญ่ๆนะคำใหญ่ๆนะน้องโก้คำใหญ่ๆตอนใหญ่ๆไหม เอาตอนใหญ่สู้ท่านผู้ชมกินนั่นเนี่ย เนี่ยตอนนั้นละนั่นละนั่นละนั่นละ โอ้โหผู้บ่าวเกาหลีครับกินต้มไก่กินพอใจเกาหลีโอ้แซ่บกว่านะ เอากินกิน
โอ้มันหลายโพดครับเผ็ดเนาะ